สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูนะคะ ครูชื่อครูฝันตาวัดสว่างนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าครูออยนะคะ วันนี้ครูออยก็จะมานำเสนอแนวการทำข้อสอบในรายวิชาการเรียนรู้สู้ภัยธรรมชาติ สาม รหัสวิชา สคสามสองศูนย์สามสอง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สาระการพัฒนาสังคม วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในบทที่สี่นะคะ เรื่องดินโคลนถล่มนะคะ เมื่อนักศึกษาพร้อมแล้ว เรามาเริ่มข้อหนึ่งกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ข้อสอบถามว่าข้อใดไม่ใช่ผลกระทบที่เกิดจากดินโคลนถล่ม ข้อใดไม่ใช่ผลกระทบที่เกิดจากดินโคลนถล่มนะคะ ข้อกผลกระทบด้านการคมนาคม ข้อขผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ข้อคผลกระทบด้านเศรษฐกิจและสังคม ข้องอผลกระทบด้านสุขภาพอนามัย ค่ะ ครูให้เวลานักศึกษาทำข้อสอบ สิบ วินาทีนะคะ ติ๊กตอก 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 หมดเวลาค่ะ ค่ะ เราก็มาดูเฉลยกันนะคะว่าทำไมข้อใดที่ไม่ใช่ผลกระทบที่เกิดจากดินโคลนถล่ม ตอบข้อกอไก่นั่นเองนะคะ คือผลกระทบด้านการคมนาคมนะคะ ที่ไม่ใช่ผลกระทบที่เกิดจากดินโคลนถล่มนะคะ ทำไมถึงตอบข้อนี้เดี๋ยวเรามาเฉลยกันค่ะ ค่ะ สาเหตุที่ตอบข้อกอไก่ผลกระทบด้านการคมนาคม ก็เนื่องจากผลกระทบนะคะ ที่เกิดจากดินโคลนถล่มต่อประเทศนั้นก็มีอยู่แค่สามด้าน ได้แก่ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ผลกระทบด้านเศรษฐกิจและสังคม แล้วก็ผลกระทบด้านสุขภาพอนามัยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็คือเป็นการเร่งให้หน้าดินนั้นถูกชะล้าง พังทลายเพิ่มขึ้น เมื่อมากๆเข้านะคะ ป่าก็จะขาดความอุดมสมบูรณ์ ต้นน้ำก็จะถูกทำลายตามมานะคะ ก็จะเกิดภาวะแห้งแล้งเพิ่มขึ้น ต่อไปเรามาดูผลกระทบด้านเศรษฐกิจและสังคมนะคะ เป็นอย่างไรก็จะทำให้ที่อยู่อาศัยของเรานั้น สิ่งปลูกสร้างต่างๆนะคะ เสียหาย ทำให้เป็นผู้ที่ไร้ที่อยู่อาศัย ต่อไปเรามาดูผลกระทบด้านสุขภาพอนามัยนะคะ ก็คือผลผู้ที่ประสบภัยนะคะ จะมีปัญหาในด้านสุขภาพจิตนะคะ ทำให้มีการหวาดวิตก มีความเครียดเกิดขึ้น มีภาวะการซึมเศร้าเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งส่งผลให้สุขภาพกายนะคะ ตามมานั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อสอบในข้อที่สองนะคะ ถามว่าข้อใดเป็นสัญญาณเตือนในการเกิดดินโคลนถล่มนะคะ คือข้อใดเป็นสัญญาณเตือนในการเกิดดินโคลนถล่ม ข้อกระดับน้ำในแม่น้ำลำห้วยลดต่ำลงอย่างผิดปกติ ข้อขอสีของน้ำมีสีใส ข้อคอเกิดแล้วเกิดรอยแตกบนถนนหรือพื้นดินอย่างรวดเร็ว ข้องอสัตว์เลื้อยคลานมีการอพยพเกิดขึ้นนะคะ ค่ะ ครูก็ให้เวลานักศึกษาทำข้อสอบ สิบ วินาทีเหมือนเดิมนะคะ ติ๊กตอก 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 หมดเวลาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ ค่ะ ข้อเฉลยของคำถามที่ว่าข้อใดเป็นสัญญาณเตือนการเกิดดินโคลนถล่มตอบข้อคอควายนะคะ คือการเกิดรอยแตกบนถนนหรือพื้นดินอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะว่าทำไมถึงตอบข้อนี้นะคะ ตอบคอควายนะคะ การเกิดรอยแตกบนถนนหรือพื้นดินอย่างรวดเร็ว ก็เนื่องจากการเกิดดินโคลนถล่มนะคะ จะเห็นความผิดปกติของพื้นดินนะคะ ก็จะมีการเกิดรอยแตกบนถนน หรือว่ารอยแตกของบนบนพื้นดินได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็เลยตอบข้อคอควายนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สามนะคะ ถามว่าข้อใดมีความเสี่ยงที่จะประสบภัยดินโคลนถล่ม ข้อใดมีความเสี่ยงที่จะประสบภัยดินโคลนถล่ม ข้อกบ้านนายสีอยู่ริมหาด ข้อขอบ้านนางน้อยอยู่ที่ราบลุ่ม ข้อคอบ้านนายสูงอยู่ที่ลาดเชิงเขา ข้องอบ้านนางหนู บ้านนางหนูดีอยู่ที่ราบสูง ค่ะ ครูก็ให้เวลานักศึกษาทำข้อสอบ สิบ วินาทีอีกเหมือนเดิมนะคะ ติ๊กตัก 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 หมดเวลาค่ะ ค่ะ เราก็มาดูเฉลยกันนะคะว่าข้อใดที่มีความเสี่ยงที่จะประสบภัยดินโคลนถล่ม ตอบข้อคอควายก็คือบ้านนายสูงอยู่ที่ลาดเชิงเขานั่นเองนะคะ ทำไมถึงตอบข้อคอควาย บ้านนายสูงอยู่ที่ลาดเชิงเขา ก็เพราะว่าพื้นที่ลาดเชิงเขานะคะ หรือว่าบริเวณที่ลุ่มใกล้เชิงเขานั้นนะคะ จะมีการพังทลายของดินสูงกว่าพื้นที่อื่นๆนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสี่นะคะ ถ้ามีเหตุจำเป็นต้องเดินทางไปในที่ที่มีโอกาสเกิดดินถล่ม ข้อใดเป็นการเฝ้าระวังอันตรายที่ดีที่สุด ข้อกอติดตามรับฟังข่าวสารจากหน่วยงานราชการ ข้อขอถ้าได้ยินเสียงดังและน้ำในลำห้วยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีสีของดินให้รีบหลบให้พ้นทางน้ำ ข้อคอโทรศัพท์สอบถามเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้ ข้องอพิจารณาจากปริมาณน้ำฝน ค่ะ ครูให้เวลานักศึกษาทำข้อสอบ สิบ วินาทีเหมือนเดิมค่ะ ติ๊กตัก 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 หมดเวลาค่ะ ค่ะ มาดูเฉลยข้อที่สี่นะคะ ที่ถามว่าถ้ามีเหตุจำเป็นต้องเดินทางไปในที่ที่มีโอกาสเกิดดินถล่ม ข้อใดเป็นการเฝ้าระวังอันตรายที่ดีที่สุด ตอบข้อขอไข่นั่นเองนะคะ ก็คือถ้าได้ยินเสียงดัง และน้ำในลำห้วยนะคะ มีการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีสีของดินที่เปลี่ยนไปนะคะ ให้รีบหลบให้พ้นทางน้ำนะคะ ทำไมถึงตอบข้อขอไข่ ถ้าได้ยินเสียงน้ำและน้ำในลำห้วยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีสีของดิน ให้รีบหลบให้พ้นทางน้ำ ก็เนื่องจากการเฝ้าระวังอันตรายที่ดีที่สุดนะคะ จากการเกิดเหตุดินโคลนถล่มนั้นนะคะ จะมีเสียงสัญญาณเสียงดังเกิดขึ้น น้ำในลำห้วยก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ จะและจะมีสีของดินนะคะ ไหลปนมานะคะ สีของดินจึงเปลี่ยนไปนะคะ จึงให้รีบหลบให้พ้นทางน้ำค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ บทที่สี่ เรื่องดินโคลนถล่มนะคะ ก็เดี๋ยวพบกันในบทต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูออยก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย